ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ระวัง มิจฉาชีพส่ง เอส เอ็ม เอส แจกอั่งเปาช่วงตรุษจีน ก็ใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้ว ซึ่งก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีน และปัจจุบันกลุ่มมิจฉาชีพมักจะอาศัยจังหวะตามเทศกาลต่างๆ เพื่อฉวยโอกาสหลอกลวงประชาชน และส่ง เอส เอ็ม เอส อ้างว่าจะแจกอั่งเปาออนไลน์ โดยเป็นการหลอกให้กดลิงก์ ซึ่งลิงก์ดังกล่าวอาจจะเป็นลิงก์ในการหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว หรืออาจจะเป็นลิงก์หลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน เพื่อเข้าไปดูดเงินในบัญชีของประชาชน ดังนั้นเพื่อไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ตำรวจสอบสวนกลางจึงเตือนภัยให้ประชาชนทุกท่านอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ อย่ากดลิงก์แปลกปลอมดังกล่าว เพราะท่านอาจจะถูกมิจฉาชีพหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวได้ และอาจจะถูกดูดเงินออกไปจากบัญชีธนาคารได้ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ